เอาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้แน่นอนครับมาแบบหล่อๆเลยเพราะว่านะครับเพิ่งไปตัดผมมานะครับแล้วก็แต่งโกนหนวดโกนเคราแล้วก็เท่ๆหนวดไม่ได้โกนหรอกโกนแค่เครา นั่งใส่แว่นหล่อๆกันหน่อยนะครับผมก็สมชื่อคลิปนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดนะครับมาบ่นว่า มาประกาศไปนะตรงนี้เลยนะครับว่าณวันนี้นะครับผมณปัจจุบันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมมีทัศนคติมุมมองยังไงกับการเก็บ Rank ใหญ่แล้วนะครับเพื่อที่จะชี้แจงแถลงไขให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่ามันอาจจะมีบางคอนเทนต์นะครับที่อาจจะหายไปหรือว่าไม่มีแล้วนะครับผมให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าในสู่ตัวเกมไปเลยแล้วกันแล้วก็มาอธิบายไปพร้อมๆกันนะครับโอเคนะครับเราจะได้ไม่บ่นเยอะมากคลิปนี้ผมตั้งใจจะบ่นสักสิบกว่านาทีนิดๆนะครับผม โอเคครับตัดภาพเข้าสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็อัดในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งโอเคครับวันนี้เนี่ยคือณปัจจุบันในคลิปเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ยนะครับผมเนี่ยอยู่ Rank ใหญ่นะครับแต้ม ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมหน้าโปรไฟล์ของผมนะแล้วก็เปิดทุกคนดูว่าผมเนี่ยขึ้น Master มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ทั้ง ทั้งหมด สิบสาม ซีซั่นนะครับ สิบสาม ซีซั่นผ่านมาแล้วนะครับผมแล้วก็ ผมมานั่งตั้งคำถามตัวเองว่า Master Rank ใหญ่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยังจำเป็นกับผมไหม ผมจำเป็นต้องขึ้นมันอยู่ไหมมันมีความจำเป็นแค่ไหนสำหรับตัวผมเอง นะครับสำหรับตัวผมเองผมยังชอบในโหมด Rank ใหญ่ในการเก็บขึ้น Master อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้สำหรับผมณวันนี้เนี่ยนะครับผมมีทัศนคติแล้วก็ความคิดที่เปลี่ยนไปว่า Rank ใหญ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่กินเวลาเรามากไปหน่อยนะครับมากไปหน่อยทำให้แบบว่ามันไม่มีความจำเป็นในการเล่นนะครับทำให้เรารู้สึกว่า ในวันนี้เนี่ยนะครับเราตั้งใจที่จะไม่ไม่เก็บแล้วนะครับเพราะว่ามันมันยากนะครับมันยากยังไงนะครับก็คือ ว่า ในตัว Rank ใหญ่เนี่ยนะครับมันมีความยากตรงที่ ปืนนะครับเราต้องไปฟาร์มปืนเองนะปืนเราเลือกไม่ได้แล้วก็ตำแหน่งของศัตรูจำนวนของศัตรูนะครับเป็นปัจจัยทั้งหมดที่เราควบคุมไม่ได้เราต้องคำนวณเอาเองแล้วก็คาดคะเนเอาเองทำให้การเก็บ Rank ใหญ่เนี่ยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ตายตัวหรือกระชั้นชิดที่ชัดเจนได้เหมือนกับการเก็บ ซี ซี สี่ สี่ เนี่ยคือเราอ่าเลือกได้เลยว่าเราอยากจะเล่นแผนแผนที่ไหนนะ map ไหนนะครับซึ่ง rank ใหญ่มันก็เลือกได้แหละ แล้วก็สถานที่นะครับจะเล่นในเมืองไหนนะครับจุดเกิดถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจน ปืนกำหนดในการซื้อชัดเจน ice wall จำนวนเท่ากันชัดเจนนะครับในฝั่งที่มีเงินนะครับผมเพราะฉะนั้นพอเรามาคิดๆดูแล้วเนี่ยนะครับ rank สี่ สี่ มันมีความเก็บง่ายกว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาเท่ากับ rank ใหญ่ rank ใหญ่เนี่ยถ้าคุณเล่นแบบดีๆจริงๆเล่นจนจบเกมเนี่ยประมาณ สิบแปด นาทีนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่ง สี่ วี สี่ อ่ะมันน้อยที่จะถึงขนาดนั้นนะครับ rank สี่ สี่ ต่อให้เราเล่นนานสุดเลยนะสามต่อสี่เลยนะครับก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ นาทีมั้งรู้สึกนะถ้าจำไม่ผิดนะนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยถึงหรอกส่วนมากถ้าเล่นแบบนานจริงๆก็ประมาณ สิบสอง นาทีอะนะครับ สี่ วี สี่ ที่มันตึงจริงๆอะนะ เพราะฉะนั้นพอเรามาคิดคิดดูว่าเฮ้ย ปัจจัยพวกนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย rank ใหญ่มันมันเก็บยากแล้วก็เสียเวลาเราเยอะเกินนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้นะครับผมเป็นนักศึกษาปีหนึ่งนะครับซึ่ง มันก็ต้องเอาเวลาไปในเรื่องเรียนมากขึ้นเนาะเพราะเราเรียนระดับที่สูงขึ้นนะครับความยากในการเรียนนะครับก็มากขึ้นนะครับทำให้ ผมว่านะ ผมจะตั้งใจเก็บ rank ใหญ่ให้ขึ้น Master ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับ เว้นแต่ว่ามันมีแรงจูงใจนะครับที่ทำให้ผมอยากเก็บขึ้นมาอีกนะครับเช่น อะไรเหรอ ของรางวัลนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับณปัจจุบันนะครับดูของรางวัล ใน rank ใหญ่กันหน่อยนะครับผมก็คือตั้งแต่เราอยู่ rank Gold Diamond นะครับนี่นะครับแพลตินัมนะครับต่างๆสิ่งที่จูงใจคนในการเก็บ rank ให้ขึ้นสูงๆเนี่ยมีแค่ประมาณกรอบอะนะครับก็คือนี่นะครับเวลาเราขึ้น rank แดงนะครับท่าทาง ท่าทางนี้นะครับกับท่าทางตอนขึ้น Master นะครับท่าทางนี้ นี่คือแรงจูงใจ กับกรอบนะครับกรอบนี่นะครับกรอบสีแดงๆเนี่ยสีแดงๆซึ่งผมมองว่าซีซั่นหลังๆมาเนี้ยมันไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวไว้ดูของ Master นะครับ นี่นะครับผม Master ก็มันก็ไม่ค่อยสวยสำหรับผมแล้วนะผมก็เลยมองมันว่าเฉยๆนะ จริงๆนะครับเมื่อก่อนในเหตุผลที่ผมเก็บ rank เนี่ยนะครับก็เพราะว่าเพื่ออยากได้กรอบ อยากได้ตาม่วงๆหน้าโปรไฟล์นี้นะครับผม แต่พอตอนนี้เนี่ยผมได้มาแล้ว สิบสาม ซีซั่นผมก็เลยมานั่งถามตัวเองว่า มันยังจำเป็นอยู่ไหมที่ยังอยากจะได้นะครับมันมีความสำคัญจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งคำตอบผมณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าการเก็บ rank ใหญ่เนี่ยถือเป็นเรื่องที่เสียเวลานะครับอ้อแล้วก็เรื่องหนึ่งพอเรามานั่งดูประวัติการเล่นย้อนหลังไปนะครับซีซั่นที่เราขึ้น Master ได้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะ ก็คือซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมใช้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบสาม เกม เพื่อให้อยู่ หกพันสี่สิบสอง แต้ม ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับ หกพันยี่สิบเก้า แต้มใน สามร้อยสิบหก เกม ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม สามร้อยห้าสิบแปด เกมเพื่อให้ได้ หกพันสองร้อยหกสิบ ซีซั่นที่ สามสิบ นะครับ สามร้อยสามสิบ เกมเพื่อให้ได้ หกพันยี่สิบเจ็ด ซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด สองร้อยสิบสาม เกมเพื่อให้ได้ หกพันเจ็ดสิบเอ็ด ซีซั่นที่ สามสิบสอง สองร้อยสิบเก้า เกมเพื่อให้ได้ หกพันสามร้อยสี่ แต้ม ซีซั่นที่ สามสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมเพื่อให้ได้ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แต้ม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เกมต่อให้ได้ หกพันเก้า แต้มนะครับ แล้วก็ซีซั่นที่ สามสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เกมให้ได้ หกพันห้าสิบสาม แต้มนะครับ สามร้อย เอ้ย ซีซั่นที่สาม ซีซั่นที่ สามสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมเพื่อให้ได้ หกพันสิบห้า แต้ม แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมา ซีซั่นที่ สามสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เกมเพื่อให้ได้ หกพันห้า แต้ม ซีซั่นที่ สามสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เกมเพื่อให้ได้ หกพันสามสิบหก แต้ม แล้วก็ซีซั่นที่ สี่สิบ ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เกมเพื่อให้ได้ หกพันสี่สิบเจ็ด แต้ม พอพูดอย่างนี้ทุกคนเห็นประเด็นหนึ่งผมกำลังชี้ให้ฟังหรือยังนะ เพราะว่าซีซั่นณปัจจุบันผมเองก็เล่นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เกมนะครับ แปลว่าจุดที่ผมกำลังจะชี้ให้ทุกคนดูนั่นก็คือเบลอวะ กล้องไม่โฟกัส ไม่โฟกัสอะแป๊บนึง มันไม่โฟกัส ยังไม่โฟกัสอยู่ โอเคโฟกัสละนะครับผม ประเด็นที่ผมกำลังจะชี้ให้ทุกคนดูก็คือว่าผมมานั่งคิดว่าแบบ สองร้อย เกม ร้อยกว่าเกม สองร้อย เกม ร้อยกว่าเกมเนี่ยมันเป็นเวลาในชีวิตที่ค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับผมณปัจจุบันนี้ที่ผมรู้สึกว่าเวลาในชีวิตผมมันมากกว่าการมานั่งเล่นเกมเยอะขนาดนี้แล้วนะครับผม ผมมองสิ่งอื่นสำคัญกว่า ผมมองอนาคตตัวเอง มองเส้นทางอาชีพ มองทักษะความรู้นะครับ soft skill นะครับต่างๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมากขึ้นในตัวผมณปัจจุบันนี้นะครับผม แต่ถามว่าเกมผมก็ยังชอบไหมผมก็ยังชอบ ผมก็ยังอยากเล่นนะ บางทีผมมาเล่นเกมในมือถือบ้าง เล่นเกมในคอมบ้างนะ ก็แล้วแต่กันไปเนาะ แต่ว่าณตอนนี้สำหรับผมแล้วนะครับผม มันค่อนข้างจะมีความหมายหรือว่ามีความสำคัญลดน้อยลงนะครับสำหรับ การที่เราจะต้องมานั่งเล่นเกม นะครับ เพื่อให้ขึ้นนะครับเล่น สองร้อย เกม ร้อยกว่าเกม เพื่อให้ขึ้น Rank ใหญ่ ซึ่งมันมีความยากและปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เยอะมากๆนะครับ เหมือนที่อธิบายไปแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นปืนระยะจำนวนศัตรู ตำแหน่งศัตรูหรือว่าอะไรนะครับ เราเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลยใน Rank ใหญ่นะครับผม เพราะฉะนั้นความตั้งใจของผมตอนนี้ที่อยากจะบอกทุกคนก็คือเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้เก็บขึ้น Master แล้วนะครับสำหรับ Rank ใหญ่นะ ถ้ามันไม่ได้มีซีซั่นไหนที่ผมรู้สึกว่ากรอบ Master มันสวยจริงๆ หรือว่าสวยแบบสวยเหี้ยสวยสัตว์ถ้าเทียบกับซีซั่นอื่นๆแล้วยังสวยอะไรแบบเนี้ยถึงจะเก็บหรือว่ามันเวลามันอำนวย มันเป็นช่วงปิดเทอมพอดี หรือว่าเป็นช่วงที่ผมไม่ได้ทำงานพอดีนะครับผมมีเวลาพอดีนะผมถึงจะเก็บนะครับแต่ว่าถ้าแบบต้องมาเป็น question ตัวเองต้องมาเป็นอ่า ภารกิจนะครับนะครับมันไม่ไม่ไม่เอาละผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วนะที่อยากจะเก็บมันแล้วนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญมากแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คอลเลกชันนะครับแป๊บหนึ่งนะอ่าโปรไฟล์โปรไฟล์นะครับนี่นะครับ back หลังให้ทุกคนดูนะครับว่า คือ back หลังที่ผมได้มาจาก สิบสาม ซีซั่นเนี่ยมันสวยแค่ไหนและผมรู้สึกพอใจกับมันแล้ว ขอเลื่อนเปิดหาให้ดูกันนะ สีเขียวๆนี่ก็รู้สึกเหมือนจะเป็น อะไรนะ Master นะครับ เอส สี่สิบ นะครับ เอส สี่สิบ ที่ผ่านมาไม่โฟกัสอีกแล้ว ไม่โฟกัสโอเคโฟกัสละนะครับผมนี่คือเส้นที่สี่สิบที่ผ่านมานะครับสี่สิบผมขึ้นไหมสี่สิบ สี่สิบขึ้นสิแม่มันจะมีได้ไงนะครับสี่สิบขึ้นนะครับนี่คือสี่สิบอะไม่สวยเลยเป็นสีเขียว คือ Master มันเป็น rank สีทองมันก็ควรกรอบเป็นสีทองอะนะครับเป็นสีเขียวมันก็เลยแบบ ไม่เฟี้ยวนะครับผมโอเคนะครับอะไรอีกอะ Banner Golden Fruits นะครับ Banner แสงเหนือ เออเดี๋ยวหาที่เป็น ของ rank ใหญ่นะครับ rank ใหญ่ที่เป็น Master นะเดี๋ยวขอหาก่อน มา rank ใหญ่ที่เป็น Master นะครับ Master อันนี้ ซี วี ซี นะครับไอ้ข้างล่างนี้นี่ไงนะครับ Heroic ซีซั่นที่สี่สิบสองนะครับเนี่ยก็ไม่ค่อยสวยขนาดนั้นนะครับ เราก็ไหนไหนไหนแป๊บนึงนะขอหาก่อนนะครับแบน หมูเด้งไมโครเวฟ Heroic สี่สิบเอ็ด สี่ วี สี่ banner Heroic banner Master Master ตอนซีซั่นยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านะครับ banner trade Heroic เอส ยี่สิบนะครับ Master นี่นะครับ Master เอส สามสิบเก้า ยังเป็นสีแบบคุยคุยแบบนี้เลยแต่ละผมนะแบบมันไม่ได้สวยอะนะครับก็เลยตอนนั้นมานั่งถามเด็กว่ามันใช่สิ่งที่อยากได้ไหมอยากเก็บอยู่หรือเปล่านะครับผม เอ่อสามแปดนะครับ Master สามแปดเป็นเป็นกบนะครับกบตัวเหลืองๆนะครับผมแล้วก็สามแปดแล้วใช่ไหมสามเจ็ดอ่ะนะครับ สามเจ็ดเหมือนจะไม่ขึ้นนะครับเหมือนจะมีแค่ Heroic นะครับผม นะครับแล้วก็มีอันไหนอีกนะครับ สามหกนะครับนี่ Master ตอนซีซั่นสามหกนะครับก็คุยคุยนะไม่ได้สวยมากนะครับ แล้วก็สามหกเรามีสามห้าไหมสามห้า สามห้า ซีซั่นที่สามสิบห้านะครับ rank นะครับ rank ใหญ่ สามห้า Master นี่นะครับผมเป็นอันนี้ rank Gold สามห้า Master สามห้านี่นะครับผม นะครับสามห้า สามสี่ สามสี่นี่นะครับ Master ของซีซั่นสามสี่ นะครับแล้วก็ซีซั่นที่สามสาม สามสาม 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 อันนี้นะครับ Master สามสาม อันนี้ แล้วก็ Master ตอนซีซั่นสามสอง นี่ อันนี้ เอ้ย อันนี้โกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสองเหมือนผมจะไม่ขึ้นหรือเปล่า นี่ใช่ขึ้นอยู่นะครับ Master ตอนสามสอง แล้วก็ Master ตอนไหนอีกนะครับ Master สามสอง Master ตอนสามเอ็ดนะครับ Master Rank S สามเอ็ด นะครับ แล้วก็ Master Rank สามสิบ ตอนสามสิบ ผมมีไหม เอ่อ Master Rank S สามสิบ นี่ไง Master Rank S สามสิบ น่าจะอันนี้นะครับ นี่ใช่นะครับ อันนี้ด้วยนะครับ สามสิบ เมื่อก่อนหน้านั้นไม่น่าจะขึ้นแล้วปะนะครับ ตอนยี่สิบเก้าผมน่าจะยังไม่ขึ้นนะ คิดว่านะ เดี๋ยวขอเลื่อนหาดู แต่ว่าแดงอะผมก็ขึ้นมาตลอดนะครับ อืม ดูดิ ซี วี ซี อีกแรงนะที่เหลือมันไม่มีเลขเอ่อของซีซั่นอยู่แล้วนะ ผมรู้สึกนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหาดูก่อน นะครับ ก็นะครับประมาณนี้นะ พอมาลองคิดๆดูแล้วเนี่ย มันค่อนข้างไม่มีความหมายแล้วสำหรับผมนะครับ ว่าแบบเราจะเสียเวลาเล่นเกมต่อวันไปเยอะขนาดนั้นไปเพื่อแค่เพื่อ สิ่งนี้นะครับ อันนี้ Silver แอล เอส เอส สอง Banner เป็นน่าจะ Master S ยี่สิบเก้า อันนี้เป็น อ่า อันนั้นนะครับผมเป็น สี่สี่ เนาะไม่เกี่ยว หรือเปล่าวะ ตอนยี่สิบเก้าผมขึ้นไหมเดี๋ยวผมขอดูนะว่าผมขึ้น Master เออ ประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับ ซีซั่นยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ของซีซั่นยี่สิบเก้าก็มีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ให้ดูคร่าวๆว่า เอ้ย พอลองมาคิดๆดูแล้วเนี่ยนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยผมเองก็ยังมองไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการได้กรอบพวกนี้แล้วนะครับว่ามีความจำเป็นแค่ไหนวะนะครับ มานั่งถามตัวเองอะนะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามัน ไม่จำเป็นแล้วอะนะครับ นี่นะครับ ซีซั่นที่สี่สิบนะครับ เต็มยศของมัน โอเคนะครับ หลักๆก็ ประมาณนี้แหละนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ มาคลิปนี้ก็มาบ่นแล้วก็อธิบายฟังว่าเฮ้ยมุมมุมมองนะวันนี้ของผมเนี่ยผมมานั่งถามตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่าเหี้ยเวลาตั้งขนาดเนี้ยมันมันไม่จำเป็นแหละสำหรับเอาการเอามาเก็บ Rank เพื่อเป้าหมายแค่นี้ เพื่อให้มีกรอบม่วงหน้าโปรไฟล์กับการให้มีกรอบของ Rank นั้นๆ เพื่ออะไรนะณปัจจุบันนี้ผมมองว่ามันไม่สำคัญมันไม่จำเป็นแล้วนะครับผม ก็เป็นว่าหลังจากนี้นะครับ ก็อาจจะเล่น Rank ใหญ่บ้างนะ อาจจะเก็บแบบขำๆเฉพาะวันที่อยากเล่นนะครับ เป้าหมายในการเก็บก็เอาแค่ Heroic แค่ Heroic เลย นะครับเราจะไม่ซีเรียสไม่ขึ้น Master ก็ช่างมัน หรือขึ้นได้ก็ช่างมัน อาจจะขึ้นได้ก็แบบผมเล่นขำๆอ่ะ นะครับ อาจจะแบบวันนี้รู้สึกว่าเวลามันพอว่างอยู่เนี่ยเราจะเล่น rank ใหญ่แบบเอาขำๆสักเกมสองเกมอะไรงั้น อาจจะได้ แต่ถ้าแบบบังคับตัวเองคำนวณเล่นจริงจังเลยว่าวันนี้ต้องบวกกี่แต้มบวกเท่าไหร่แต้มในเวลากี่วันก่อนจบซีซั่นต้องขึ้นอะไรแบบนั้นคงคงไม่ทำแหละผมไม่ทำแล้ว ถ้ามันจะขึ้นปล่อยมันขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นช่างมัน เอาแค่ rank แดงจบ นะครับ คลิปนี้ต้องการจะมาประกาศแล้วก็บอกแค่นี้แล้วว่า ผมนะครับตั้งใจแล้วว่าถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ก็จะไม่เก็บ Master rank ใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะ เอ่อช่างมันนะครับช่างมันไม่ไม่เก็บแล้วนะครับ ผมว่าเอ่อมันจะ มันจะได้ rank ไหนมันไปมันจะไปจบอยู่ที่กี่แต้มนะครับแล้วก็จะช่างมันสำหรับ rank ใหญ่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยมีเสียงรบกวนนะครับ จากพ่อของผมเอง ใช่อันที่เห็นอยู่ว่าผมนั่งพูดกับคนดูนั่งพูดกับไมค์นั่งพูดกับกล้อง ก็นั่นแหละมีเสียงแทรกเข้ามาก็ ช่างมันนะครับอย่าไปสนใจมากโอเค หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอำลาวงการการไต่ rank ใหญ่สู่ Master นะครับ bye bye เลยนะครับ bye bye ผมไม่เล่นแล้วผมจะเอาเวลาส่วนนี้ไปอ่านหนังสือไปทบทวนเนื้อหาการเรียนหรือว่าฝึก soft skill อื่นๆนะครับผมที่ผมรู้สึกจำเป็นมากกว่านะครับผมแล้วก็ศึกษาเรื่องการเทรดแบบ binary option นะครับการเทรดใน forex ในดิจิตอลนะครับแล้วก็ในทองคำหรืออะไรต่างๆสินทรัพย์ต่างๆ ผมเองจะทุ่มเทเวลาให้กับชีวิตตัวเองการเงินการลงทุนทักษะความสามารถและความรู้ให้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็จะ
Rưa mốt thằng lắm rồi rưa căng chỗ lan rưa mấy
มี ความเก็บ ที่จะ ลด น้อย ลงนะครับ
to gì cứ phải luôn
เพราะฉะนั้น ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ